สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจากทุกคนจ๋าสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อพวกเรามันคือนักรบ นักรบนี่มันต้องแบบฮึกเหิม เป็นไผหายจากการแบบ เขาเอิ้นว่าอย่างนะ บ้านพี่เป้เอิ้นว่าบัตร <laughs> บัตรจากอันรัฐบาลไทย ไปหมู่เฮาเจ้าข่อย ไปสู่รบกับลาวพัฒนาต่อ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2568 นะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขวัดใจสวยๆ จิ้งจกคือบ่ฮ้องทัก <laughs> ประเด็นคือ บักกำลังสิเว้าตัวเลขงามๆ จิ้งจกคือบ่ฮ้องทักบ่ ก็ซ่างมัน <laughs> เผื่อมันบอกว่าโซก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  ที่จังใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่เป้มีชุด 4 ตัวนะคะ ชุด 4 ตัวเม็ดเดียววัดใจมาให้กับพี่น้องสู่คู่สู่คน ที่ใครที่ชอบ 4 ตัว อันนี้นะออกตัวก่อนนะ ออกตัวก่อนว่าไม่ใช่สูตรของพี่เป้ แต่ไม่รู้พี่เป้ ไม่รู้ของใครอ่ะ ไม่รู้เลยว่ากูรูท่านไหน มันอยู่ในสมุดที่พี่เป้เขียนไว้อ่ะนานแล้ว แต่มันเป็นปึ้งๆอ่ะ ทุกคนสูตรอ่ะ สูตรของคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น แต่ตัวเนี้ยไม่ได้เขียนชื่อว่าเป็นของใคร เราก็เอามานั่งคิดนั่งคำนวณ เฮ้ย ไอ้ชุด 4 ตัวนี่ เยอะนะ มีคนส่งมาให้พี่เป้เยอะ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ ไอ้งวดที่แล้วมันเข้า 4105 เฮ้ย มันเข้าว่ะ อะไรอย่างเงี้ย พี่เป้ก็เลยเอามาฝาก เน้นย้ำว่าเอามาฝากเฉยๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์คำนวณขำๆ ม่วนๆ ซื่อๆ นี่นะ แต่มันก็บ่แน่เด้เนาะ ถ้ามันมานี่คือสิแบบ อุ้ย แมงไหม้น่ะ แมงมันมาตอมแบบ ตอมไฟ ตอมหัวล้านพี่เป้ แบบ อันนี้น่ะก็คือออกตัวไปแล้วนะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่ามันสวยสวยมากทุกคน สวยมากกับลาวพัฒนาเม็ดเดียว 4 โตและพี่เป้ก็มาตัด3โตให้หรือพี่น้องสิเอาไปสลับกันเองกะแล้วแต่ตัด3โตตัด2โตขอให้โชคให้หมาน สายแคบแคบ สายจดจดจ้ะทุกคนจ๋าตามนี้จ้ะ3747 3747ตัดชุด3ตัว374 747นะคะ37แล้วก็47มันสวยแล้วทุกคนมันตรงกับเลขพี่เป้ด้วยของพี่เป้นะวิ่ง7รูด7น่ะนี่แหละ37 47 374 747 37 47 3 ธันวาคม 2568สายแคบแคบสายจดจดคือแบบ ถ้าถามพี่เป้ว่าซื้อที่ไหนชุด4ตัวพี่เป้ก็ไม่รู้พี่เป้ก็ยังไม่เคยซื้อพี่เป้ยังไม่รู้เลยว่าเขาซื้อกันตรงไหน <laughs> ไม่รู้เลยว่าเขาจ่ายกันยังไงบางคนบอกถ้า4ตัวบาทหนึ่ง 7,000 บางคนบอก 8,000 บางคนบอก 9,000 บางคนบอก 10,000 สำหรับคนที่เขามีแหล่งที่ซื้อแต่ถ้าถามพี่เป้พี่เป้ไม่เคยนะคะแต่ไอ้ชุด3ตัวมันเยอะแยะมากมายทั่วไปแหละไอ้ที่ซุ่มเจ้าซื้อกันอยู่ตึ้มๆนั่นแหละแต่ไอ้4ตัวนี้ยังไม่เคยถ้าว่าถึงสุด4ตัวเอาว่าง่ายๆตัว2ตัวก็ยังเทิงยาก <laughs> 2ตัวก็ยังเทิงยากเด้พี่น้องเอ้ยสิมา3ตัว4ตัวอู้ยดวงคักดวงแน่อีหลีเด้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ถ้ามันมาจริงๆมันคือฟุกถ้ามันฟุกมากอย่างนี้เดี๋ยวพี่เป้มาบอกสูตร <laughs> มีสูตรด้วยนะมีสูตรด้วยนะคะทุกคนแต่อันนี้คือคิดมาให้เอาผู้ลางคนบอกลงสูตรหน่อยก็ดีผู้ลางคนบอกจะบอกว่าเป็นโตโตโลด <laughs> ขนาดจะบอกว่าเป็นโตโตข่อยเขายังบ่ได้ซื้อบางเทื่อเอาแบบขำๆนะคะก็พรุ่งนี้ถือว่าเราเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นวันแห่งความโชคดีกันใหม่พรุ่งนี้วันพุธวันพุธสีเขียวพรุ่งนี้วันพุธสีเขียวนะคะทุกคนค่ะขอให้ไผซื้อยังก็ตามขอให้เขียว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  จากนาที 6 นาที เหิงแท้วะ <laughs> เหิงแท้วะ ถ้าไผถืกชุดสี่โต ชุดสามโต ชุดสองโต อย่าลืมมาเลี้ยงกาแฟพี่เป้เด้อ กับชุดนี้นะ เออ สัญญาแล้วนะว่าถ้าใครถูกอ่ะ มาเลี้ยงกาแฟพี่เป้ด้วย ว่าแม่นถูกแล้วงุบงิบงุบงิบ แต่ถ้ามันบ่ถูกนี่บ่ต้องเว้าพื้นมัน <laughs> ถ้ามันบ่ถูกนี่คือบ่ต้องเว้าพื้นมันเลยเด้อ เงียบ เงียบคือบ่มีหยังเกิดขึ้นนี่ เข้าใจบ่ ความเงียบมันจะสยบทุกอย่าง <laughs> แต่ถ้ามันถูกนี่แบบ อื้อหือ แต่สำหรับพี่เป้ก็จะเขียนทิปไว้เหรอวะ ไอ้ชุดสี่ตัวมันก็ต้องมีทั้งชุดตรงชุดโต๊ดเนาะ ชุดตรงชุดโต๊ด ว้า มันน้อยนะ มันหายากนะ กับแหล่งแบบ กับแหล่งจัดจำหน่ายนะ หลายคนก็ถามพี่เป้เหมือนกันนะ พี่เป้ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันที่ไหน เพราะพี่เป้ก็ไม่เคยซื้อ ก็เคยแต่แบบ เออ สามโต สองโต คือบ้านคือเมืองเพิ่นนั่นแหละ ขนาดสามโตก็ยังเทิงยาก สามโตนี่ อุ้ย นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ถูกสามตัว แต่ถ้าสองตัวนี่ยัง เออ เป็นเรื่องปกติอยู่ ไอ้สามตัวก็ยาก แล้วมาสี่ตัวนี่ โอ้โห กว่าจะจอด แต่มีไอ้คนที่แบบว่ามีแหล่งนะ อุ้ย แมงไม้มันหล่นมา หลอดไฟอ่ะ หลอดไฟพอดีหัวพี่เป้นี่แมงไม้ บ้านพี่เป้ ลืมปิดมุ้ง เปิดมุ้งไว้ ลืมปิดมุ้ง มันหลุด โอ้ มานั่งเกาหัวให้กันเบิ่ง <laughs> ให้โชคให้หมานเด้อ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่กับพรุ่งนี้อีกหลากหลายกูรูหลากหลายสำนัก เดี๋ยวพี่เป้เอามาฝากนะคะ อันนี้คือเอามาฝากแบบสำหรับใครที่ชื่นชอบเนาะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ถืกบ่ถืกกะซ่างมาดอก ม่วนๆ ขำๆ เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเนาะ ไปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย